ครับพบกับช่องคนรักเห็ดนะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีการเพาะเห็ดฟาง กองเตี้ยแบบปูราดนะครับโดยใช้ฟางล้วนนะครับ รูปแบบของเรานะครับ เราจะมีพื้นที่จำกัดนะครับ เราจะทำแบบซ้ำที่ได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ เราจะ หายานะครับพวกยากำจัดมดกำจัดปลวกนะครับผสมน้ำราดที่พื้นดินไปก่อนนะครับ และจากนั้นนะครับเราจะเอานะครับ ผ้าพลาสติกนะครับไม่ว่าจะเป็นพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ ปูพื้นไปก่อนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อจะป้องกันเรื่องความชื้นนะครับความชื้นสะสมนะครับจะทำให้เกิดเชื้อรานะครับที่เป็นปัญหาสำหรับเห็ดฟางกองเตี้ยทั่วไปนะครับ และจากนั้นเราก็จะมีบล็อกนะครับ บล็อกนี้นะครับขนาดประมาณแปดสิบเซนนะครับ ยาวประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความพอดีของแต่ละพื้นที่นะครับแต่ของผมพื้นที่ผมมีจำกัดครับก็เลยมานี่ครับ แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะพามาวิธีพามาดูวิธีการ เตรียมฟางข้าวนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นการหมักฟางข้าวนะครับ ขั้นตอนการหมักฟางข้าวที่ง่ายที่สุดก็คือนะครับเราจะเอาฟางข้าวไปแช่น้ำเปล่านะครับเป็นเวลาแปดชั่วโมงหรือหนึ่งคืนนะครับ เมื่อครบตามกำหนดเราจะเอาฟางขึ้นมาจากน้ำนะครับแล้วก็จะมาตั้งกอง มาตั้งกองทิ้งไว้อย่างนี้ครับเป็นกองสูงเหมือนภูเขานะครับแล้วจากนั้นเอาผ้าพลาสติกคลุมให้มิดชิดนะครับ ทิ้งไว้เลยสองคืน ครบสองคืนเปิดนะครับผ้าพลาสติกนี้ออกมานะครับ พร้อมทำการกลับกองนะครับ กลับกองทุกสองวันพร้อมกับการรดน้ำควบคู่กันไปด้วยนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาเรียกวิธีการหมักฟางครับ มันจะฆ่าเชื้อราบางตัวเช่นเห็ดโคนน้อยนะครับแล้วก็เชื้อราบางตัวที่ไม่เป็น ประโยชน์นะครับ ฆ่าทิ้งไปนะครับเพราะว่าความร้อนภายในอยู่อุณหภูมิประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาภายในนะครับ เมื่อผ่านไปสองคืนนะครับภายในยังร้อนอยู่แต่ภายนอกเย็นแล้วนะครับเราจะต้องทำการกลับกองเพื่อเอา ภายนอกเข้าไปข้างในนะครับแล้วเอาด้านล่างขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้เกิดความร้อน เจ็ดสิบถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเนี่ย ทำการฆ่าเชื้อให้ทั่วทั้งกองนะครับ สิ่งสำคัญคือความชื้นอย่าขาดนะครับ พยายามปิดไล่อากาศให้หมดนะครับเพื่อจะสะสมความร้อนไว้นะครับเพื่อจะไม่ให้ความร้อนที่เรากัก หายไปนะครับ วิธีนี้นะครับ มันจะเป็นวิธีการประยุกต์ นะครับ เพื่อจะไม่ทำการ อบหรือฆ่าเชื้อข้าวนะครับเราใช้วิธีการหมักเป็นการฆ่าเชื้อแทนนะครับ เมื่อเราหมักครบหนึ่งอาทิตย์นะครับ เห็นไหมครับเราตั้งกองไว้หมักไว้นะครับ เราก็จะมาลง ลงที่แปลงนี้นะครับ อุปกรณ์วันนี้หลักๆนะครับ จะมีอยู่สามส่วนนะครับ หนึ่งคือเชื้อที่เดินเต็มก้อนแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับมายีนะครับพร้อมกับผสมอาหารเสริม อาหารเสริม ก็จะมีหลายอย่างนะครับ เช่น แป้งข้าวเหนียว รำละเอียดหรืออาหารเห็ดโดยตรงนะครับตระกูลพวกถุงเหลืองต่างๆนะครับ แต่อันนี้ผมใช้เป็นอาหารเห็ดโดยตรงนะครับผสม อันนี้ก็จะเตรียมไว้ อย่ายีข้ามคืนนะครับใช้งานวันไหนยีวันนั้นเลยนะครับ ถ้ามีลมแรงกันโชกนะครับหาผ้าพลาสติกคลุมให้มิดชิดนะครับ ต่อมาเป็นขี้วัวป่นนะครับ ขี้วัวป่นเนี่ย ครับ ต่อมาเราจะมาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับอุปกรณ์ก็จะมีก้อนเชื้อนะครับ ที่พร้อมใช้งานเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะมายีให้ละเอียดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาคลุกเคล้าด้วยอาหารเสริม อาหารเสริมเราก็จะมีอยู่ ที่เราใช้อยู่ประจำก็จะเป็นอาหารเสริมเห็ดโดยตรงนะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะครับก็ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียว หรือว่ารำละเอียดนะครับคลุกเคล้าก้อนเชื้อเห็ดนะครับ หนึ่งก้อนเชื้อนะครับต่อสามกำมือนะครับ นะครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย เมื่อเราเตรียมหัวเชื้อเสร็จนะครับ ควรเตรียมหัวเชื้อ แล้วใช้งานเลยนะครับอย่าเตรียมค้างคืน ระหว่างที่เราเตรียมนะครับถ้ารู้สึกว่ามีลมพัดนะครับควรหา ผ้าพลาสติกมาคลุมไว้นะครับกัน หน้าเชื้อนี่มันแห้งนะครับ ต่อมา ก็จะมีขี้วัวป่นนะครับจะเป็นขี้วัวขี้ควายป่นก็ได้นะครับขี้ไก่ไม่เอานะครับ ขี้หมูป่นก็ได้นะครับ แต่จะให้ดีควรจะเป็นพวกขี้วัวหรือว่าขี้ควาย นะครับ และจากนั้น อาหารเสริมตัวคือรำละเอียดนะครับ หรือว่ารำหยาบก็ได้นะครับ ต่อมาเรามาเริ่มขั้นตอน อ่านี่ครับ หลังจากที่เราได้เตรียมฟางที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาฟางที่เราหมักเรียบร้อยแล้วมาปูลงแปลงเลยนะครับ เอาให้เท่าตามบล็อกเลยนะครับแล้วก็อัดให้แน่นเลยนะครับ นะครับให้แน่นนะครับ แล้วก็จะรดน้ำอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เดินเยี่ยมเดินเดินย่ำนะครับ ให้แน่นพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ นะครับ จากนั้นเราก็จะโรยขี้วัวป่นให้ทั่วหน้านี้เลยนะครับ ครับ เมื่อเราโรยขี้วัวเสร็จแล้วนะครับ เราจะรดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้ขี้วัว แห้งนะครับ มีความชื้นนะครับ รดให้ทั่วแปลงเลยนะครับ เมื่อเรารดเสร็จนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะโรยรำละเอียด ตามอีกชั้นหนึ่งนะครับ เมื่อเราโรยรำละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราจะให้ความชื้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ประมาณแค่รำละเอียดมีความชื้นนะครับ ง่ายๆครับ วิธีการเพาะแบบนี้นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอให้น้ำความ ให้น้ำที่แปลงก่อนครับ ตอนนี้นะครับเราทำการปรุงอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ บนแปลงนะครับ ต่อมาขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะโรยเชื้อนะครับ อัตราการใช้หนึ่งก้อนนะครับ ต่อหนึ่งแปลงขนาดนี้นะครับ ขอโรยเชื้อก่อนนะครับ
ได้ตัวแสบครับ เห็นโดน อ๋อนั่น เดี๋ยวก็ไม่อ่อนนะ ไม่อ่อนพอไปถึง อารมณ์ดีอารมณ์ดี พอไปถึงโรงเรียนเขายิงแล้วอะไรแล้วย้ายเฉยๆเดินไปเองก็ได้ไปห้องเรียนนั่นน่ะ เออ เดินมันเดินหนูเดินไปเองก็ได้งั้นแต่ก็ต้องไปส่งมันนะนะ เห็นเด็กคนตัวนี้ตัวน้อยก็เดินเข้าไปเองนะ อ่า เนี่ย แค่นี้แก เอาเลย
อ่าครับ แล้วจากนั้นนะครับ เราจะรดน้ำอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่มความชื้นให้กับเชื้อหน่อยนะครับ อ่า ส่วนน้ำที่ใช้นะครับ เป็นน้ำประปาก็ได้นะครับ หรือว่าน้ำคลองก็ได้นะครับ ส่วนขั้นตอนที่เราจะให้น้ำฉีด ถูกเชื้อโดยตรงเนี่ย ควรจะเป็นน้ำที่ปราศจากคลอรีนนะครับ ถ้ามีคลอรีนนะครับ เราควรจะ ทำการพักไว้สักสองวันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เพิ่มความชื้นหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการคุมโรงเรือนนะครับ ส่วนโรงเรือนที่เราจะทำจะเป็นลักษณะคือ นี่ครับ รูปทรงสามเหลี่ยมเต็นท์ลูกเสือนี่ครับ ง่ายๆ
แต่ก็น่ากินอยู่แล้วนะ
เห็นไหมครับ แล้วจากนั้นก็ปิดให้มิดชิดนะครับ ระหว่างที่ปิดให้มิดชิดนี้นะครับ เราก็จะ หาแสลนสีดำคลุมให้มืดอีกทีนะครับ เพื่อจะให้มันมืดเส้นใยเห็ดจะเดินดีนะครับ เราใช้เวลาการบ่มประมาณสี่คืนนะครับ ไม่รวมวันที่ทำนะครับ แล้วจากนั้น เราจะมาติดตามผลงานหลังการตัดใยนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการตัดใยนะครับ การดูแลหลังการตัดใยจนจับเม็ดให้เห็นนะครับ ก็จะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องคนจะมาติดตามนะครับ การเพาะเห็ดฟางนะครับ กองเตี้ยเราใช้ฟางล้วนนะครับ วันนี้ครบกำหนด สี่ วันนะครับ หลังการที่เราเริ่มการเพาะนะครับ วันนี้เราจะเปิดทำการตัดใยนะครับ ตอนนี้เราเปิดทำการตัดใยเรียบร้อยนะครับ ภายในที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีพวกตระกูลเห็ดโคนน้อยเกิดขึ้นนะครับ ขึ้นเต็มแปลงเลยนะครับ เห็นไหมครับ ครับ เห็ดโคนน้อยนะครับ สาเหตุที่มันมานะครับ อ่า หนึ่งมาจากฟางข้าวแน่นอนครับ เพราะว่าที่เราเพาะเนี่ยเป็นฟางข้าวเก่านะครับ เปียกฝนมาแล้วนะครับ ส่วน สาเหตุที่สองนะครับ มาจากขี้วัวเนี่ยผมตั้ง ตั้งไว้กลางแจ้งครับ ผ่านฝนนะครับ เปียกฝนมาแล้วนะครับ ก็จะเกิดการสะสมพวกเห็ดโคนน้อยครับ แล้วก็มาร่วมใช้ในแปลงนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องแก้ไขคือ นะครับ ถอนทิ้งนะครับ ถอนทิ้งไปเลยครับ เพราะอันนี้ มันเป็นเห็ดโคนน้อยและเห็ดขี้ขี้วัวขี้ควายครับ ที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ ดอกจะมีขนาดขนาดนี้ครับ เล็กๆครับ เท่ากันไม่ขีดครับ ขึ้นก็จะกระจายนะครับ อันนี้ไม่ใช่ผลที่เกิดจากครับ เกิดจากวัสดุเพาะนะครับ การปัญหาคือถอนทิ้งนะครับ แล้วก็ทำการตัดใยปกตินะครับ วันนี้วัสดุเพาะนะครับค่อนข้างจะชื้นนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้ำ สักนิดนึงนะครับ บริเวณเส้นใยที่เกิดขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วฉีดให้ยำยุบไปนะครับ นะครับ หลังจากการตัดใยไปแล้วทุกๆวันเราก็ต้องมีการเปิดระบายอากาศด้วยนะครับ เปิดร่วมนะครับ อันนี้ตัดใยได้ประมาณหนึ่งวันแล้วครับ นี่เข้าวันที่สองนะครับ วันที่สองนี่ก็เริ่ม นะครับ จับเม็ดให้เห็น เริ่มมีเม็ดเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะปะปนกันไปทั้งเห็ดโคนน้อยและเห็ดฟางนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากของการเพาะเพาะเห็ดฟางและเห็ดฟางข้าวนะครับ โดยเฉพาะฟางเก่าด้วย นะครับ แต่มีข้อดีคือ เราใช้ครับต้นทุนแล้วถูกครับ ส่วนขั้นตอนการตัดใยแล้วก็ใช้เป็นพวกสเปรย์น้ำฉีดฉีดพ่น นะครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ เป็นละอองละอองฝอยพ่นผ่านไปเลยครับ เหมือนคลิปก่อนที่ผมเคยทำไว้ครับ วิธีการตัดใยทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเปิดไว้สักสิบห้านาทีเราจะคุมไว้แล้วก็หาพวกขวดพลาสติกครับย้ายไปตาม รูนะครับ ตามช่องลักษณะนี้นะครับ นะครับตามช่องลักษณะนี้นะครับ นะครับ ฝั่งละสองรูพอครับ อย่าไปเจาะเยอะนะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวถ้าเห็ดเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ อากาศภายในมันเย็นเกินไปแล้วเห็ดมันจะฝ่อนะครับ ส่วนถุงพลาสติกนี่ควรเป็นถุงพลาสติกสีใสนะครับ เพื่อเห็ดเจอแสงช่วงการจับเม็ดนะครับ การให้ความชื้นหรือการตัดใยเน้นเป็นละอองฝอยดีที่สุดครับ มีฟอกกี้ฉีดได้ครับ มีเครื่องพ่นยาเหมือนลักษณะตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ ได้ครับ เน้นเป็นฝอยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ อย่าฉีดจี้ฉีดผ่านไหมครับ เพราะว่า เพื่อชดเชยความชื้นที่มันระเหยไปแต่ละวันนี่ครับ แค่นี้แหละครับ วิธีการให้ให้ความชื้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันอีกทีนะครับว่า เห็ด จะออกมาลักษณะไหนนะครับแต่ทุกๆวันเราควรจะเปิด ให้เห็ดเจอแสงถ่ายเทอากาศนะครับ แล้วก็ปิด วันหนึ่งสักสองครั้งครั้งสิบห้านาทีขั้นต่ำนะครับเท่าไหนอากาศ ร้อนหน่อยก็กลางวันอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้โรงเรือนที่ทำเป็นโรงเรือนที่ทำในร่มครับ เน้นทำในร่ม เพราะทำช่วงหน้าฝนแล้วตั้งใจทำทั้งปีครับ แล้วก็ส่วนผนังที่ปิดไว้คือฝั่งเนี้ยคือลมพัดนะครับเราจะไม่ให้ลมพัดเข้ามาในโรงเรือนนะครับเพราะว่าหนึ่งการโรงเรือนเราพังชำรุดนะครับสองการลมเข้ามาภายในวัสดุเพาะ นะครับ ส่วนทิศทางของแสงนะครับแสงตอนเช้านะครับเห็นไหมครับพี่โดนได้ครับ แต่แสงช่วงตอนบ่ายอย่าโดนนะครับเพราะว่าอุณหภูมิจะสูงนะครับทำให้โรงเรือนมันร้อนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามผล ผลงานใน อีกประมาณสักสามวันนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมอีกนะครั้งนะครับ วันนี้เรามาติดตามผลงานนะครับหลังการตัดใย ไปได้ประมาณสักห้าวันนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับการจับเม็ดก็เลยช้าหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นผลงานของการเพาะเห็ดฟางกองเตี้ยโดยใช้ฟางข้าวล้วนนะครับ แบบปูลาดนะครับ เห็นไหมครับ ภายในก็จะมีพวกเห็ดโคนน้อยเกิดขึ้นนะครับ เต็มเลยครับ เห็นไหมครับมีแต่เห็ดโคนน้อยครับ แต่ แต่ดูนะครับ เห็นไหมครับเม็ดเห็ดฟางนะครับ จับเม็ดเต็มเลยนะครับ และตอนนี้เม็ดออกสีดำๆแล้วเห็นไหมครับแสดงว่าตอนนี้ แสงเยอะเกินไปภายในโรงเรือนนะครับเราต้อง ทำให้โรงเรือนมันมืดนะครับ เพราะการจับเม็ดตอนนี้พอสมควรแล้วนะครับ นี่ครับ ในบางทีนะครับตอนตัดใยนะครับเส้นใยอาจจะเดินน้อยนะครับแปลงนี้เส้นใยเดินน้อยมากเลยครับ แต่มันเดินอยู่บริเวณอยู่ใต้กองนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็ดโคนน้อยเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าโรงเรือนเราไม่มีการอบฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็เป็นฟางเก่าแล้วก็มีพวกขี้วัวต่างๆที่เคยเปียก น้ำมาบ้างแล้วนะครับเปียกฝนมาบ้างแล้วก็จะมีพวกเห็ดขี้วัวขี้ควายเกิดขึ้น เห็นไหมครับ ดอกขึ้นนะครับเม็ดเล็กเต็มเลยครับ ตอนนี้ความชื้นนะครับ ให้รักษาความชื้นไว้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราจะไม่ให้ความชื้นเลยนะครับ เพราะมันยังชื้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแปลงต่อมาครับ นี่ครับก็มีพวกเห็ดขนนกเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ แปลงนี้ใช้ก้อนเชื้อไปประมาณหนึ่งก้อนนะครับ นี่ไหมครับ เห็นเม็ดเล็ก เกิดขึ้นเต็มเลยนะครับ นี่ครับ ขึ้นอย่างเยอะเลยนะครับ สังเกตได้ครับก็ เห็ดจะขึ้นบริเวณด้านข้างนะครับ เยอะเพราะว่าเห็ดต้องการอากาศนะครับ ช่วงนี้อากาศนี่อย่าให้ขาดนะครับควรมีอากาศป้อนเข้าไปในโรงเรือนเสมอนะครับ แต่อย่าป้อนเยอะนะครับ ถ้าป้อนเยอะวัสดุเพาะภายในก็จะแห้งนะครับ ส่วนแปลงนู้นเพิ่งจะตัดใหญ่ไปวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้อากาศอยู่ สิบห้า นาทีนะครับ อันนี้ก็ส่วนแปลงที่จับเม็ดแล้วก็ใช้เวลาประมาณสักสามวันนะครับ เห็ดก็เริ่มเก็บได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะป้อนความชื้นให้สักหน่อยนึงนะครับ แต่เวลาการพ่นก็คือพ่นฝอยพ่นผ่านไปเลยนะครับ แล้วก็คุมไว้ อันนี้เป็นรูปแบบของโรงเรือนการเพาะเห็ดฟางกองเตี้ยแบบปูลาดนะครับ ทำในร่มครับกันฝนเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ มีผนังด้าน ด้านซ้ายมือนะครับ เอาไว้กันลมครับ เพราะว่าบ้านผมเนี่ย ลมพัดเข้าฝั่งซ้ายมือเยอะเกินเยอะมากครับ ส่วนสแลน สแลนทำหน้าที่คือพรางลมแล้วก็พรางแสงครับ เพราะจะมีแดดช่วงบ่ายส่องมาครับ อันนี้เป็นแดดช่วงเช้าครับ ต้องใช้สแลนปิด นะครับ รูปแบบการเพาะโรงเรือนง่ายครับ ทำมันเต้นลูกเสือสามเหลี่ยมครับ ลักษณะนี้ครับ แล้วก็เอาสแลนคุมอีกทีหนึ่งเพื่อให้โรงเรือนมืดนะครับ ต้นทุนถูกมากครับสำหรับเห็ดฟางกองเตี้ยนะครับโดยใช้ฟางล้วนนะครับ อย่างสองแปลงนี่ใช้ฟางประมาณ หนึ่งก้อนอัดนะครับ ส่วนเชื้อประมาณสองก้อน นะครับ ขี้วัวที่ประมาณห้าโลครับ นี่คือต้นทุนการเพาะเห็ดฟางนะครับ รูปแบบนี้ใครสนใจพี่ๆน้องๆนะครับ สามารถนำไปทำการเพาะเลี้ยงได้นะครับ ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ช่องคนรักเห็ดนะครับ ฝากกดไลค์ กดกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้สร้างคลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ